มาที่การแข่งขันเต้น B-boy ที่โคราชกันค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดโคราชค่ะ ท้าเหล่านักเต้น B-boy โชว์สเต็ปเทพ หมุนหัวแบบไม่วิน มาปลุกเวทีให้ลุกเป็นไฟไปกับเราค่ะ ในงานโคราชเปา Street Battle 2023 ภายใต้แคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน พาไปที่บริเวณ Art Gallery and Exhibition ข้างวัดพายัพ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านได้เป็นประธานเปิดงานโคราชเปา Street Battle 2023 ที่จัดขึ้นภายใต้แคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว สอดคล้องกับพันธกิจ สร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช และเป้าหมายความสำเร็จ 3 สร้าง 2 พัฒนาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และสนับสนุนจังหวัดนครราชสีมา เป็นเมืองไม้ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เป็นเวทีที่จุดประกายความฝันให้กับน้องๆเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่มีความสนใจด้านการเต้น breaking หรือว่า B-boy นะคะ ที่มีพื้นที่โชว์ความสามารถ พร้อมทั้งมีเงินรางวัลการันตีนะคะ รวมกว่า 40,000 บาททีเดียวค่ะทำให้มีผู้สนใจสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ และมาสมัครหน้างานเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ดูครับว่าแต่ละคนนี่สเต็ป
โอ้ น้องๆตัวเล็กๆนะคะนี่
ใช่ครับนี่ครับดูโห
สเต็ปการหมุนนะคะ
ครับซึ่งการแข่งขันอันนี้นะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับได้แก่ประเภททีม3คนเป็นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุนะครับแล้วก็ผู้ชนะเลิศเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลทันที 15,000 บาทรองชนะเลิศได้ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ 8,000 บาทตามลำดับแล้วก็ในประเภทที่2นะครับเป็นประเภทเดี่ยวนะครับของเยาวชนทั่วไปอายุไม่เกิน15 ปีชนะเลิศเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลทันที 4,000 บาทรองชนะเลิศได้ 3,000 บาทและก็ 2,000 บาทตามลำดับครับ